สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้ำ Channel นะครับ ช่องแมวน้ำคนขายรถบรรทุกอีซูซุนะครับ น้ำอยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาสำนักงานใหญ่ และวันนี้น้ำจะพามาดู FXZ 360 แรงม้านะครับ ต่อเป็นกระบะดั๊มคอกเกษตรนะครับ จากอู่ ส.สมบัติ คันนี้นะครับต่อ มาเนี่ย จะไม่แต่งอะไรมากนะครับ จะเป็นการแต่งที่เล็กๆน้อยๆ แต่ถามว่าเท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ย ชุดแต่งแต่ละอย่างเนี่ยแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยื่นย้ำกันชนเลดนะครับ ซุ้มล้อนะครับเลี่ยมบังโคลน นะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ ก็คือจะเป็นชุดแต่งที่ค่อนข้างมีราคา แล้วก็หัวเก๋งเนี่ยก็จะใส่เป็นบันได เลดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ใส่ครอบมือจับ ส่วนกระจกก็จะใส่ ครอบกระจก โครเมียมนะครับ แต่ว่าขากระจกเนี่ยก็ยังเป็นขากระจกตัวเดิมอยู่นะครับ พอมาดูกาดกั้นถังน้ำมัน ก็จะเป็นกาดกั้นถังน้ำมันเลดนะ แต่ถ้าลูกค้าไม่สั่งดูเขาก็จะใส่มาเป็นเหล็กให้นะครับ หรือว่าถ้าเราสั่งว่าแต่งยกชุดอันนั้นเขาก็คงจะจัดเต็มให้นะครับผม ส่วนคันนี้ก็จะเป็น กาด กั้นถังน้ำมันเป็นเลด บังโคลนก็จะเป็นเลดด้วยนะครับ แล้วก็มี ข้อกลัวทั้งหมด 6 เส้นนะครับ แล้วก็แรปด้วยสีเขียวสวยงามมากนะครับ ตะกร้าผ้าใบก็จะเป็นตะกร้าผ้าใบเลดอีกเช่นเดียวกัน ในส่วนของตะกร้าผ้าใบเลดก็เหมือนกับ กาดกั้นถังน้ำมันแล้วก็บังโคลนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่สั่งเขาก็จะใส่เป็นตะกร้าผ้าใบเหล็กมาให้ อย่างคันนี้น่าจะสั่งว่า ตะกร้าผ้าใบเป็นเลดบังโคลนเลดครอบถังน้ำมันเป็นเลดนะครับแรปด้วยสีเขียว ซึ่งจะเป็นอีเขียวเหนียวซับนะครับ ก็สวยงามมากทีเดียว มาดูทางด้านท้ายของตัวรถนะครับ ครอบของไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นครอบเลดอีกเช่นเดียวกัน เป็นไฟถอยแบบ LED นะครับ ฝาท้ายเนี่ยจะเป็นฝาท้าย2ตอนนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นแผงทึบ ของอลูมิเนียม แล้วก็สามารถถอดออกได้ นะครับผม สวยงามสวยงามมากสีของอลูมิเนียมตัดกับสีขาวของรถแล้วก็ แรปขอบด้วยสีเขียวคือสวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ มาดูตัวหางกันนะครับในส่วนของตัวหางก็แต่งคล้ายๆกับตัวหัวนะครับก็จะเป็นทุกอย่างชุดแต่งเนี่ย จะเป็นสแตนเลสหมดเลยไม่ว่าจะเป็น บันไดทั้งสองฝั่งจะเป็นชุดบันไดเลสนะครับแล้วก็ตะกร้าผ้าใบก็จะเลสเหมือนกันกับตัวแม่นะครับ บังโคลน ไหนเรามาเคาะดูซิ บังโคลนก็จะเป็นบังโคลนสแตนเลสนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนาะก็จะเป็นถาด รองไฟเลี้ยว ด้านข้างเนี่ยเป็นเลสหมดเลยกาดกั้นมอไซค์ก็จะเป็นกาดกั้น เลส บังโคลนเลส ก็คือชุดแต่งเหมือนเลือกจิ้มเอาอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเลสอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะจิ้มบอกได้นะ ฝาท้ายมาดูครับ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้าย2ตอนเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นฝาท้าย แผงอลูมิเนียมด้านบนด้านล่างเป็นฝาท้ายเหล็ก สวยสวยงามนะครับคันนี้จะใส่เป็นตะแกรงลงสีด้วยนะครับตะแกรงลงสีลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะจะเป็นตะแกรงลงสีของสแตนเลสหรือจะเป็นตะแกรงลงสีเหล็กธรรมดาก็สามารถเลือกได้ ดูนะครับคันนี้ สวยจริงๆนะครับจอดคู่กันกับตัวน้อง NPR 150 แรงม้าก็คันใหญ่บึกบึนมาก เหมาะกับลูกค้าเกษตรกรสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการรถใช้ไว้ช่วงเดือนต้นเดือนตุลานะครับไปวิ่งอ้อยวิ่งอะไรนะก็สั่งรถตอนนี้ก็ทันใช้พอดีนะครับ เพราะว่า อย่างบางอู่เนี่ย ก็ต่อ2เดือนบางอู่3เดือนอย่างสามีตอนนี้ก็ป่าไป 4-5 เดือนนะครับก็ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถาม เข้ามาได้นะครับเงื่อนไขมีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นขับฟรี90 วัน ดอกเบี้ยถูกๆหรือ ดาวน้อยๆนะครับ ดาวน้อยก็ จะผ่อน หนักนิดนึงแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยขอให้ได้รถมาค่างวดผมไม่เกี่ยงอันนั้นเราก็คุยกันได้นะครับ ในส่วนของไฟแนนซ์เราก็มีให้เลือก เยอะแยะมากมายนะครับวันนี้นะครับน้ำ Channel ไปก่อนแล้วครับยังไงก็ฝากเพจ Facebook แมวน้ำคนขายรถบรรทุกอีซูซุแล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้ก็คือ TC ทักไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้น้ำไปก่อนแล้วครับ